สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุวรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน NGO Thailand ครับทางรายการเราให้การสนับสนุนแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นจากประเทศกัมพูชาลาวเวียดนามและเมียนมาครับวันนี้ผมลงพื้นที่มาที่ตลาดบางบอนเซ็นเตอร์ครับการดำเนินการเพื่อเป็นไปตามกฎหมายดำเนินการอย่างไรบ้างวันนี้ผมอยู่กับคุณก้อยวรพรชมอ้ายครับสวัสดีครับคุณก้อยครับ
สวัสดีค่ะ
อยากคุณก้อยเล่าให้ฟังว่าในฐานะเป็นผู้ประกอบการไทยการนำแรงงานเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั้นเราต้องเริ่มต้นอย่างไรครับเชิญครับ
เริ่มต้นจากเราต้องนำแรงงานต่างด้าวที่มีเอกสารถูกต้องแล้วนะคะ แจ้งเข้าแจ้งเข้า เป็นลูกจ้างของเราในกิจการของเราค่ะ
ครับ
แล้วก็ ตำแหน่งหน้าที่ก็ ที่ จ้างให้มา
ครับ
ทำงานนั้นก็ จะระบุไว้ใน เอกสารอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวแต่ละคนค่ะ
ครับ
ซึ่งตำแหน่งตำแหน่งแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันออกไปค่ะ
ที่เรากำลังคุยนี้คือแรงงานต่างด้าวที่มาถูกต้องตามกฎหมายเสียก่อนอย่างคุณก้อยเป็นคนไทยก็จะมีการจดทะเบียน
ค่ะ พาณิชย์ค่ะค่ะ
พาณิชย์ แล้วเพื่อรับแรงงานต่างด้าวที่มาถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
ในร้านหนึ่งร้านเนี่ยเราจะมีคนขายของที่สามารถจะเก็บเป็นเงินสดได้เนี่ยมีไหม
มีหนึ่งคนค่ะ มีได้กิจการละหนึ่งคนค่ะ
အခုကဲလို့ဈေးဆိုင်ဖွင့်မယ်ဆိုရင်စာရွက်စာတမ်းစုံတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ရောင်းလို့ရပါပြီ။အမေအဓိကကတော့ငွေကိုင်တဲ့ကတ်ပြားလေးတွေလူတိုင်းဆောင်ထားမှာဖြစ်ပါတယ်။ငွေကိုင်တဲ့ကတ်ပြားရှိမှဗမာပြည်သားတွေလွတ်လွတ်လပ်လပ်နဲ့ရောင်းလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။
ขั้นตอนที่เราจะนำแรงงานเมียนมาเข้ามาสู่ระบบอย่างที่ว่านั้นต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ขั้นแรก เจ้าของกิจการต้องมีทะเบียนพาณิชย์
อืมအရင်ဆုံးလောက်ရမှာတော့တပြန်ဖာနစ်ဖြစ်ပါတယ်။တပြန်ဖာနစ်ရှိမှပဲဒီဆိုင်ကိုဟိုပွပွလေးလေးနဲ့မှန်မှန်ကန်ကန်ရောင်းချလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။
ขั้นตอนที่สองเราก็แจ้งเข้าลูกจ้างที่จะมาทำงานกับเราให้เข้ามาเป็นลูกจ้างของร้านค้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ไว้
ဒီဆိုင်မှာမှန်မှန်ကန်ကန်နဲ့ရောင်းရောင်းစေချင်လို့ရှိရင်တရားဝင် ဖွင့်လာတဲ့ဆိုင်ကိုသူဌေးနဲ့အလုပ်သမားနဲ့တူအောင်အရင်ဆုံးလုပ်ပြီးမှရောင်းလို့ရမှာဖြစ်
ในนามสำนักงานใหญ่การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเชษฐ์สุบรรณแสงพันธ์โดยผม Wichit Dittaprasop ครับประธานใหญ่และในนาม NGO Thailand ครับเราได้มอบป้ายอันนี้ให้แก่คุณก้อยวราพรชมอ้ายนะครับก้อยจะพูดอะไรกับพี่น้องเราชาวเมียนมาไหมครับเชิญครับ
ค่ะก็ ประเทศไทยนะคะยินดีต้อนรับทุกชนชาติทุกเชื้อชาติที่เข้ามาสนับสนุนเรื่องเศรษฐกิจของไทยขอให้ทุกท่านเข้ามาอย่างถูกต้อง และก็มีความจริงใจแล้วก็ทำมาหากินอย่างสุจริต คิดว่าประเทศไทยแล้วก็ประชาชนชาวไทยทุกท่านก็จะยินดีต้อนรับแล้วก็ให้โอกาสสนับสนุน ทุกคนทุกเชื้อชาติ อย่างยุติธรรมและก็เท่าเทียมค่ะ
ในนามสำนักงานใหญ่การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐในนามรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนครับเราต้องขอขอบคุณคุณก้อยวราพรสมอ้ายนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจในประเทศไทยและเป็นคนไทยขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเมียนมานะครับที่เข้ามาเป็นลูกจ้างประจำในร้านที่ถูกต้องตามกฎหมายรายการเราให้การสนับสนุนแรงงานนะครับก็จะเป็นกัมพูชาลาวเวียดนามและเมียนมาที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายเนื่องจากประเทศไทยเรายังขาดแคลนแรงงานครับวันนี้เราขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ